I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในโหมด COV กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับฮีโร่ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ Tulen นะครับผม COV เป็นโหมดโคตรคอนเทนต์นะครับผมคิดอะไรไม่ออกอ่ะผมก็กด COV ไปอ่ะเดี๋ยวมันก็เจออะไรสนุกสนุกนะครับผมแต่ผมว่ามันก็ไม่สนุกเสมอไปนะมันก็มีปวดหัวบ้างนะครับผมโหมดนี้คือเราจะเจอคนหลากหลายรูปแบบมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกฮีโร่ หรือว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยคือมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นในโหมดนี้นะครับผมคนที่เล่นโหมดนี้นะก็คือต้องสู้ชีวิตหน่อยนะครับ เกมนี้เราก็เจอเป็นลิเลียน่านะครับผมก็จะระวัง skill หนึ่งเขาพอสมควรนะครับ ผมจะดูนะครับถ้าเกิดเขาจ่าย skill หนึ่งไปแล้วผมถึงจะเข้าไปเล่นนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเขาก็เก็บ skill หนึ่งเนี่ยเอาไว้ poke ผมนะครับผมก็จะเจ็บนะครับผมก็อาจจะกลับบ้านบ่อยอะไรประมาณนี้นะครับอุ้ย โยกหลบ stun นะครับผมแต่ยังโดน skill หนึ่งอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรเรายังโดนแค่ skill เดียวนะครับผมไม่โดนถึง2 skill นะครับก็เก็บพยาบาลกดฟื้นฟูเลือดกลับมาได้นะครับผม ลีน่าเป็นตัวหนึ่งที่กดเลนดีนะครับแล้วทูเลนเนี่ยถ้ามันอยากจะเคลียร์ creep เร็วเนี่ยมันต้องกระโดดเข้าไปเคลียร์นะครับผมอย่างนี้สกัดก็สวยนะครับผมมาช่วยเราเคลียร์ creep นะครับ โอเค ก็ค่อยๆเล่นไปครับพยายามหาเวล4ให้ได้ก็พอนะครับทูเลนพอเวล4ปุ๊บมันจะเริ่มเก่งเลยนะครับเก่งมันเพราะว่ามันมี ulti นะครับ damage มันจะแบบจะครบอะ แต่ตอนเวล3อุ๊ย โอ้โหดึงโดนแทงมาทุกคน ตัวผมมันไหลๆยังไงไม่รู้เหมือนเน็ตไม่ค่อยดีเลยนะครับ เฮ้ยมาเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นขอต่อหน่อยแล้วกัน creep กลางก็อยากกลับไปเอานะถ้าเกิดกลับไปเอา creep กลางก็อาจจะเวล4เร็วนะครับผมฟอร์เรนลำมาแล้วนะครับ อ๋อกด skill ไม่ออกด้วย โอเคได้ไหมคือผมกด skill 1ไม่ออกเว้ย ตายหมดไปเนี่ยมานี่นะ โอเค เรน่า flicker นะครับผม มันหน่วงหน่วงอะครับคือกด skill แล้วมันไม่ค่อยออกอะ เซ็งจัดๆเลยโอเคไม่เป็นไร ส่องสิมีคนเอามังกรเปล่าไม่มีนี่ครับผม ก็เดินกลับกลางนะครับกลับไปเคลียร์กลางก่อนก็ได้นะครับผมลีน่าตรงกลางเจ็บด้วยนะ ไม่โดนนะครับผมไม่โดนก็ไม่เป็นไร โอเคเดินลงล่างนะครับผมข้างล่างนี่ เขาตีมังกรกันอยู่ว่ะทุกคนผมเก็บ stack จากมังกรนะครับ ให้มันมี passive ขึ้นมานะครับ ดูด wave ล่างด้วยนะครับผมเอารวยไปเลยเฮ้ยแก๊กดึงได้นะครับผม ช็อตนี้ก็เล่นหน่อย แล้วยิง ulti เข้าไปปั้งเรียบร้อยนะครับผมตุย 1,500 damage นะครับผมโคตรจะแรงโคตรจะเฟี้ยว โอเคเรากลับกลางนะครับเพราะว่าตรงกลางไม่มีคนรับนะครับผม เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นอาโกนี่แล้วกันเพราะว่าผมจำเป็นต้องออกตัดเลือดนะครับ ทูเลนนะครับผมถ้าเกมไหนผมต้องออกตัดเลือดผมจะขึ้นอาโกนี่นะครับ เราเก็บ stack ไปเล่นกับเพื่อนนะครับผมเวเลสมา โอ้กลับยากละ ฮึบหลบ ไม่พ้นว่ะ โอเคเอ้า ไม่รอดอยู่ดีนะครับโดนกระสุนสังหาร และคือสกัด มันยืนนิ่งกว่าทุกคน บูเราก็ไปแล้วด้วย แล้วสกัดมันหลุดว่ะใช่ไหมมันยืนนิ่งอ่ะ ป่าเราอ่ะ สบายทุกคนนี่ไงผมเจอละ คอนเทนต์ผมเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ย ป่าหลุดเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะมีอะไรพวกนี้เสมอนะครับ กด COV เนี่ย มันจะมีเรื่องมาให้เซอร์ไพรส์เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นกดฮีโร่มาซ้ำกันนะครับหรือไม่มีคนอยากจะ roam หรือตัวแปลกๆอ่ะ พวกเก็บเม็ดก็แบบไม่สนฮีโร่ จะสมดุลหรือจะแพ้ทางหรือจะอะไรก็กดนะครับมันจะมีแบบนี้เสมอนะครับผม เราก็ต้อง นั่นแหละ ก็ต้องยอมรับนะครับนี่คือมันยืนนิ่งมานานแล้วนะ นี่ก็ไป2 นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่มาอีกนะครับผมตอนนี้เงินมันก็มันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้วนะทุกคน เล่นเอลสูทีไรเจอแบบนี้ตลอด เล่นตัวไหนก็เจอเพื่อน ถ้านายยังเล่นโหมดนี้อยู่อ่ะ <laughs> สกัดเราก็ยังไม่มานะครับผมแล้วก็ผ่านไปประมาณ3 นาทีเกือบ4 นาทีแล้วนะครับผมสกัดเราก็ยังคงยืนนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้นะครับผมว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับน่าจะอาจจะแบบกรอกน้ำอยู่ก็ได้นะครับผม เอิญว่า แม่เรียกพอดีนะครับแล้ว ผมก็ไม่ได้เดินล่างนะครับผมโอเคไม่เป็นไรทุกคน เอาบูมาใช้เลยแล้วกัน <laughs> ฟาร์มให้รวยไปเลยแล้วกันป่าไม่อยู่แล้วก็ฟาร์มมันเองอะชิล นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็คิดในแง่ดีนะครับมันก็ดีแหละ โอเคช็อตนี้คือเวเลสเขาเจ็บถ้างั้นอะป้อมบนเราได้นะครับเวเลสจะไปบนไม่ได้เพราะว่าเขาเจ็บแล้วนะครับผม win rate จะเหลือ40อยู่แล้ว แล้วทำไมสกัดเดินบนวะน่ะ bot เหรอ ผมว่า bot ชัวร์ ไปละเดินเข้าป้อมไปละ <laughs> ผมว่าคือเอาจริงถ้าเกิดไม่พร้อมก็ไม่ควรกดมานะ แบบอาจจะไม่ได้อยู่บ้านอะทรงเนี้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้อะแต่อยากเล่นเฉยๆอะ <laughs> ผมก็หน่วงจัด skill ช้าเกิน โอ้โหแหลกก็แหลกนะ เฮ้ยดึงได้ว่ะ กด skill 2ไม่ติดอีก สวยเลย คือมัน lag เว้ยมันทำให้ผมกดจริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมกด skill 2กด1ไปจอเนี่ยคือ ulti ตายแล้วนะ สกัดมาแล้วครับผม มากับเวล7นะฮะ เพื่อนๆไปเวล8เวล9กันหมดแล้วไอ้นี่ยังอยู่เวล7เหมือนพวกซ้ำชั้นอะ <laughs> เฮ้ยผม skill ไปโดนคือโดนคนนะ โดนลิเลียน่ามั้ง โทษสั้นๆนะครับผม โอเคก็ถือว่ายอมรับผิดนี่เนี่ยเอาเปล่า ตายนะสวย กดดันให้เพื่อน ซูม ปังอ้าวเอลสูฆ่าไป อุ้ยเอลสูเราโดนว่ะเอลสูเราโดนว่ะ โหผมตายปะเนี่ยกดแข็ง โอ้โหลิเลน่ามา ก็ไม่รอดดิจุกไปหนึ่งที <coughs> ไม่ตายด้วยฟอร์เรนเฮ้ยลิเลน่าจะตาย โอเคก็ถือว่าแลกเมดนะครับ ช่วยเขาตายเอง <laughs> ผม เน็ตผมนี่ก็ยังไม่มีวี่แววมันจะดีขึ้นโอ้โหโอ้โห อ้าวแก๊ก นายดึงอะไรวะน่ะคนละทางกันเลยนะเพื่อน <laughs> ขอตอดเลือดหน่อยได้มุ้ย เว้ยเกือบโดนกระสุน สั่งตาย เอามันดิเอามันดิเพื่อนเอามันดิเพื่อนอันติเข้าไปปังเอ้า อ๋ออันติโดนลิเลียนาเฉยแล้วลิเลียนาตายไปแล้วไอ้ตัวนั้นรอดอะดิ ตรงกลางกันได้ไหมวัยรุ่นไม่น่าจะได้นะครับผม อุ้ยลองเวเลสนิดนึงลองเวเลสนิดนึงตายอยู่ดีนะครับผมสกัดก็ไม่รอดนะครับโดนลาวิวยิงจิ้ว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  ไม่รอดนะฮะฟึบมาห้าโดนจุกไป โดนไปดิโดนไปดิอุ้ยโดนปะยิงโดนนะใช่ไหม โดนหรือไม่โดนไม่รู้เหมือนกัน อ้าวอะไรอะมอทอสอะไรอะมอทอส ตายนะเพื่อนนี่นะเรียบร้อยฟอร์เรนกำลังลำอยู่นะครับผม ผมก็ไปหน่อยขัดจังหวะนิดนึง ulti เข้าไปปัง เอ้าฟอร์เรนรับ โอเคกลับบ้านก่อนนะครับผม เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน สกัดตอนนี้เงิน4นะครับ <laughs> หนัก หนักสุดๆ เพื่อน ไม่มีเราเอลสูนะเพื่อนอุ้ย เอาวะหยานว่ะอุ้ยก็ไม่รอดอยู่ดี เรามาแล้วเพื่อนกด ulti โอ้โหฟอร์เรนตายพอดีผมก็นึกว่าฟอร์เรนจะเลือดเยอะ แล้วตรงนี้ เต็มโคตรแรงเลยวัยรุ่น ไปถอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอย่างนี้มันฟิกชัวร์เรียบร้อยคือเองก็เอาสุดเกินดีเลยนะก็คือจะไม่ปล่อยกันเลยนะก็คือจะแบบ เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน สกัดนายก็ตายเหมือนเดิมอะ <laughs> โอเค กันไหวไหมเนี่ยแต่ว่า skill ผมแรงมากเลยนะ ผมแรงอยู่นะผมพอจะเบรกพวกเขาได้อยู่ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือมี fighter ก็หลายตัวอยู่นะครับ fighter tank นะ ทูเลนมันค่อนข้างต่อกรง่ายนะครับ มันค่อนข้างแพ้พวกแอดอะที่เข้ามาล้วงถึงตัวมันง่ายๆนะครับ กระโดดเข้าไปช็อตอีกทีก็น่าจะไหวนะครับเรียบร้อย ปั้งเรียบ ตามล่าต่อเลยเพื่อน นี่หน้าเข้าขวาไปแล้วนะครับผมตรงนี้น่าจะเจอลาวิวเจอจริงแล้วก็ซูม ปั้งเรียบร้อยนะครับผม ตามมา2เอลสูตามสวยเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน ปั้งเอาไปหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะไหลว่ะทุกคน แต่ว่าเอลสูได้ไปนะครับผมแต่ก็ดีนะกระแสเกมมันค่อนข้างที่จะกลับมาละ คือเหมือนเราต้องมานั่งแบกไอ้สกัด <laughs> เองก็สบายไปเลยสกัดแบบผมนี่ละอิจฉาจริงๆสกัด ไม่ต้องทำอะไรเยอะเกมก็ดูแบบ จากเกมตึงๆก็โอเคก็เริ่มจะไม่ตึงนะ เก็บ creep หาเลือดก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็เก็บ stack ด้วยนะครับ ก็พยายามเก็บ stack ไว้ตลอดนะครับผมเวลาที่เจอศัตรูเราจะได้แบบกระโดดเอา stack เข้าไปช็อตกด skill 1กด ulti อะไรประมาณนี้ตอดเลือดนะครับถ้าเกิดตายก็ดีนะครับผม โอ้โหต้องถอยนะ โดนกระสุนว่ะ ฮึบ แล้วก็ ฮึบอีกหนึ่งทีมาดิ skill 1สวนอุยตายนะตายนะตายนะห้าวเป้งนักเลงภูเขาทองไปครับอีกตัวหนึ่งอีก โอ้โหไม่อยากตามสุดผมกลัวฟอร์เรนจะช้อนผมดิ โอ้โหฟอร์เรนมันโผล่ล่างแล้วนะถ้างี้ผมโผล่บนเลย ดันยาวครับ ดันยาวครับจังหวะนี้ วนกลับไปช่วยเพื่อนหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเราดันไปเราก็ตีป้อมไม่ได้แล้ว creep มันอยู่ไกลนะครับ ก็คือแบบแค่ดัน creep ให้มันสูงๆไว้นะครับผม ผมเอา blue เลยแล้วกันโอ้ยตอนนี้ผมรวยมากเลยผมเงิน 9,000 เพื่อนเงิน 7,000 คือรวยจัดตอนนี้ เรากำลังแบกเกมนี้อยู่สินะทูเลน ทำไม่ได้แล้วกัน กำลังแบกพี่สกัดอยู่หันไปยามไหนก็เจอพี่สกัดนอนยิ้มอยู่ที่บ่อนะครับผม แล้วชุ่มฉ่ำหัวใจจริงๆ เก็บ stack เก็บ stack เฮ้เก็บ stack อยู่เสมอนะครับผม มีคนเดินมานี่ผมพร้อมชาร์จเต็มที่เลยนะ อินเทอร์เน็ตปกติดี <laughs> แต่ของเราไม่ปกติดีแก๊ก ผมยังตัวไหลไม่หายเลยเนี่ยตอนเนี้ย แต่กง skill ที่บางทีก็กดไม่ติดนะ ต้องกดย้ำนะครับผม อุปสรรคเยอะเกิน ทั้งมีคนหลุดทั้ง lag นั่นๆๆตัวไหลกะ <laughs> เฮ้ย ได้นะ สวยดิ มาดิ มาดิ มอทอส เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าพี่มอ พี่มอ ถ้าเอาก็มาได้นะ คลิปออกมานะครับผม เอาไป3เส้น โบโบโบนี่เก็บ stack แบบเฟี้ยวๆนะฮะ เรียบร้อยได้ stack มานะครับผม เอาปะต้องใส่แล้วล่ะ ต้องใส่แล้วล่ะวัยรุ่น ตาย ไม่ตาย ไม่ตายก็ต้องฟิก เอาไฟฟ้าไปช็อตนะครับผม วาเลนโนตุยไปแล้วนะ ตรงนี้เราต้องออกกลางกันแหละเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเราต้องไปจริง โอกาสนี้มันมาแล้ว แล้วกระแส creep ดีด้วยทั้งล่างทั้งกลางเข้า แล้วบนก็กำลังจะมาด้วย เอาวะ เอาวะ เอาวะทุกคน ดันไปแก๊กดึง โอ้โห ดึงอย่างนี้ก็ ไม่ตายด้วยลีเลน่าดิ พิวอะดิโดดออกมาก่อนนะครับ โอ้แต่ผมเจ็บมากหรอกผมเข้าไปคุกข้างใน อุ๊ย กดแข็ง skill 2มา ปุ๊บ โอเค มันถอย มันถอย มันเจ็บอะดิ เดี๋ยวผม warp ก่อนแล้วกัน อุ้ย พี่หยานเข้าไปฟาดในป้อม อุ้ย แล้วพี่สกัดไปเอาป้อมบนมาด้วย แล้วได้กลางมาด้วยนะครับผม ตอนนี้เหมือนพี่สกัดพยายามจะจบบ้านนะครับผม พี่เพอร์เจอร์อะไรอยู่เนี่ย พี่ถอย <laughs> พี่มันจบบ้านไม่ได้หรอกพี่ มันต้องตีพักหนึ่งอะ ซึ่งพี่ไปหมัดเดียวคือไม่แตกแน่ ตัวแม่งเดินไป 3-4 วิแล้วแม่งหน่วง 0.5 เฮ้ย หรือว่ามันเป็นที่เซิร์ฟวะ คือเขาก็เป็นวะ เขาเป็นเหมือนผมเลยนะ เนี่ยดูดิ ดูดิ คือมันจะแบบหน่วงหน่วงไหลไหลยังไงไม่รู้อ่ะ ผมน่าจะเป็น ผมว่ามันน่าจะเป็นกันทุกคนนะ โอ้ แล้วผมก็พิมพ์แม่นซะด้วย บอกเลย เซียนมากเรื่องการพิมพ์เนี่ย <laughs> อ๋อ โอเค <laughs> ผมจะเซียนจัดเรื่องการพิมพ์เนี่ยผมบอกเลย พิมพ์นี่คล่องแคล่ว น่าจะใช่ อ่ะ แสดงว่าหยานก็เป็น โอเค ผมสบายใจละ ไม่ได้เป็นที่ผมละ เป็นที่เซิร์ฟ ไอ้ฝั่งนู้นเป็นด้วยปะเนี่ย ถ้าฝั่งนู้นเป็นด้วยก็ สูสีนะ แต่ฟอร์เรนที่ลำคล่องเหลือเกิน สรุปนายเป็นหรือเปล่า นายเป็นหรือเปล่า มันรอดด้วยว่ะ โอเค ไม่รอดนะครับ พี่กัดตามไปกัดหัว โอ้โห ไหล ไหล ตัวไหล ตามเพื่อนตาม เอามัน เอามัน skill กำลังจะมา ยัดหน้าเข้าไปดิครับผม โอ้โห ช็อตนี้ก็ end game ดิครับ พี่หยานนี่ triple kill แล้วพี่สกัดก็ลงไปนอนยิ้มนะครับ ก็ถือว่าแท้งได้ดีนะครับผม <laughs> ถือว่าทำประโยชน์ได้ดีมากๆ พี่สกัด โอเค จบบ้าน ฮู้ก็ GG นะครับผม เกมนี้ก็อุปสรรคเยอะเลยนะ คือทั้งจะแบบเน็ตไหลนะครับผมทั้งพิกัดหลุดไปเกือบ5นาทีนะครับผมไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน นะครับ แต่ก็กลับมานะครับผมเหมือนแบบผมกำลังสู้อยู่4-6อ่ะ <laughs> อุ้ย damage ทำไป 41% นะครับผมสงสัยทำเผื่อพิกัดนะครับ ทำเผื่อป่านะครับผมป่าหลุดก็ต้องทำ damage เผื่อป่าหน่อยนะครับ ป่าทำ damage เท่าไหร่12นะครับผมเข้า fight ไป8นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อุ้ยสกัดมันเม็ดส้มด้วยนะ หรือว่านี่คือ ความลับของการขึ้นเม็ดส้มวะทุกคน มันต้องมีการหลุดด้วยถ้าเราหลุดเราจะสามารถขึ้น เม็ดไม่ใช่เม็ดส้มนี่เม็ดม่วงนะครับ หรือว่านี่จะเป็นความลับก็ได้นะ ครับผมก็จะเก็บไปพิจารณานะครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ